วันนี้ก็มีข่าวหลายเรื่องเลยนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าข่าวเยอะมากๆเลยนะฮะยังไงก็ก่อนจะฟังคลิปนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับเอวาชาบูนะครับชาบูแสนอร่อยนะฮะซอยสุขุมวิท107นะครับซอยแบริ่ง23นะครับใครที่อยากจะทานชาบูอร่อยๆก็ลองติดต่อเบอร์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ Black Ocean นะฮะอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงปลานะครับมีทุกๆอย่างเลยนะฮะยังไงลองแอดไปคุยดูนะฮะใครสนใจเลี้ยงปลานะครับผมก็มาคุยกันก่อนเลยนะฮะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทีมเชลซีก่อนนะฮะที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะฟุตบอลฟีฟ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะรอดูว่าใครจะเข้าไปชิงกับเขานะครับผมในค่ำคืนนี้นะฮะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะจะเจอกับเรอัลมาดริดนะฮะในเวลา 2:00 ของค่ำคืนนี้นะครับก็มาดูกันว่าใครจะเข้าไปเจอกับเชลซีนะฮะพีคสุดๆนะฮะเจาเปโตรนะฮะเพิ่งเข้าร่วมกับเชลซีไม่นานนะครับผมมีโอกาสยิงแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับแต่เข้าไปถึง2ประตูนะฮะทำให้เชลซีนะฮะชนะทีมของฟูมิเนเซ่นะฮะเป็นทีมเก่าของเจาเปโตรนะครับพอเขายิงเข้าเขาก็ไม่ได้แสดงท่าดีใจอะไรมากมายนะเป็นการให้เกียรติสโมสรเก่านะฮะมาลุ้นกันดีกว่าว่าค่ำคืนนี้ใครจะเข้าไปชิงกับเชลซีนะครับผมแล้วมาฟังข่าวของยูไนเต็ดกันหน่อยนะฮะวันนี้ข่าวค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าข่าวก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้นนะเป็นการอัปเดตสโมสรแล้วกันนะครับก็สโมสรได้ปล่อยภาพนะฮะก็คือมีการฝึกซ้อมที่สนามแฮร์ริงตันเรียบร้อยนะฮะมีนักเตะหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ก็เข้าไปร่วมฝึกซ้อมในสนามแล้วนะครับมีหนึ่งประเด็นที่เราเห็นกันนะฮะคือมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้เข้าไปร่วมซ้อมด้วยนะครับแต่เป็นการขอซ้อมเดี่ยวนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแรดฟอร์ดจะออกแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงเข้าไปใช้อะไรได้ก็คือจริงๆแล้วแรดฟอร์ดก็ยังเป็นนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะฮะยังสามารถใช้ฟังก์ชันทุกๆอย่างของสโมสรได้อยู่ทุกฟังก์ชันเลยนะครับผมว่าเขาก็น่าจะเป็นการเรียกความพร้อมให้ตัวเองนะฮะก่อนที่จะย้ายไปซบทีมอื่นนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีความแน่ชัดนะฮะว่าเขาจะไปไหนหรือเปล่านะครับผมอีกข่าวนึงเป็นข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเขาได้แจ้งกับต้นสังกัดของเขาแล้วนะว่าเขาอยากจะย้ายไปที่กาลาตาสลายแบบเป็นตัวจริงของกาลาตาสลายนะฮะซึ่งตอนนี้กาลาตาสลายนะฮะมีข้อเสนอสัญญาให้กับนาโปลีต้นสังกัดนะฮะ5 ปีนะครับผมแต่ยังไม่บรรลุข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นกับนาโปลีนะฮะคือยังไม่มีคำตอบนั่นเองว่านาโปลีจะยอมหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะฮะว่าโอซิมเฮนจะตกลงที่ไหนจะจบที่กาลาตาสลายหรือเปล่านะฮะแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับอีกหนึ่งข่าวก็เป็นข่าวที่พวกเราอึดอัดกันมานานนะฮะทางด้านของไบรอันเนมบูโมนะครับผมล่าสุดนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเริ่มมีความอึดอัดกับดีลนี้แล้วนะฮะเริ่มหงุดหงิดคือจริงๆแล้วมันหงุดหงิดไปทั่วนะฮะทางด้านของแมนยูเองก็หงุดหงิดกับเรื่องนี้นะฮะว่ามันยังไม่จบสักทีนะครับผมที่เบรนท์ฟอร์ดต้องออกมาหงุดหงิดเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดนะฮะได้แจ้งว่านักเตะอาจจะต้องกลับมารายงานตัวเพื่อฝึกซ้อมในวันจันทร์นี้แล้วนะฮะแต่ว่าพอ ดีลมันยังคลุมเครือมันยังไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ยมันทำให้เบรนท์ฟอร์ดไม่รู้จะเอายังไงต่อกับทางด้านของเอ็มบูโมนะครับไปไปมาความกดดันมันก็จะโยนกลับมาที่ยูไนเต็ดเองนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรายังไม่ปิดดีลสักทีนะฮะเอ็มบูโมก็รอรอรอมันก็ไม่เดินหน้าสักทีนะครับแทนที่สมมุติเราปิดดีลปุ๊บตอนนี้เอ็มบูโมจะมาเก็บตัวกับเราแล้วก็ยังไม่เกิดขึ้นเอ็มบูโมก็ยังไม่ได้ฝึกซ้อมมันเลยคาราคาซังอยู่อย่างนี้นะครับยังไงผมว่าดีลนี้ขอให้จบโดยเร็วที่สุดแล้วกันนะฮะแมนยูไนเต็ดน่าจะต้องทุ่มเงินสักหน่อยนะเพื่อปิดดีลนี้นะครับไม่งั้นมันจะไม่จบไม่สิ้นนะครับทีนี้การเสริมหน้าเป้าของยูไนเต็ดตอนนี้ยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้อันนี้สื่อ tier สูงหลายสำนักนะฮะได้รายงานว่ามันจะเป็นไปได้ต่อเมื่อหากว่าแมนยูเริ่มปล่อยนักเตะเก่าออกได้บ้างนะฮะเพราะว่าเรื่องกฎการเงินเรื่องนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดเรายังปล่อยไม่ออกการที่เราจะหาเงินไปทุ่มซื้อคนใหม่ๆเข้ามามันก็เป็นเรื่องยากมากๆนะครับทีนี้เรามาคุยกันต่อเลยเรื่องค่าเหนื่อยแล้วกันว่าจริงๆตอนนี้การปล่อยนักเตะเก่าออกของเราเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าค่าเหนื่อยนั่นเองนะค่าเหนื่อยของนักเตะทั้ง 4-5 คนที่จะมีการปล่อยออกเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะฮะเฉียด 300,000 300,000 กว่าทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เป็นจุดเหมือนกับเป็นเหมือนเส้นผมที่อุดตันท่อระบายน้ำอยู่นั่นเองนะฮะถ้าเกิดนักเตะทุกคนเหล่านี้ช่วยกันคลายตรงนี้นะฮะลดค่าเหนื่อยผมว่าน้ำไหลแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็ลดค่าซื้อขายกันลงไปเยอะมากๆแล้วนะฮะยอมขาดทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ว่านักเตะยังไม่ยอมลดค่าเหนื่อยอันนี้ก็เป็นคอขวดนะฮะที่มันไม่สามารถไปต่อกันได้นะฮะก็ต้องมาลุ้นกันว่าดีลขาออกของเราจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตอันใกล้นี้นะเพราะว่ามันก็ใกล้จะปิดตลาดซื้อขายแล้วนะอีกไม่นานแล้วนะครับผมทีนี้มาคุยถึงเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับแมนยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอนะฮะการเซ็นสัญญากับนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับตอนนี้มีรายชื่ออยู่ประมาณ3รายชื่อนะครับเป็นการที่เขามาเสนอเรานะฮะยูไนเต็ดไม่ได้ไปขอนะฮะแต่ว่ามีการมาเสนอกับยูไนเต็ดนะครับก็จะมีทางด้านของโดมินิกคาเวอร์ลูวินนะครับผม1คนนะฮะแล้วก็จิมมี่วาร์ดี้นะฮะคาลิมวิลสันนะครับก็จะมี3รายชื่อนี้นะฮะซึ่ง3รายชื่อนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อยูไนเต็ดไม่สามารถปิดดีลกองหน้าหรือว่าปิดดีลใครได้ต่อจากนี้นะฮะ3คนนี้ก็จะเป็นดีลที่ยูไนเต็ดจะเข้าไปร่วมช่วงท้ายตลาดนั่นเองนะฮะเหมือนกับพอมันกำลังจะปิดแล้วหาใครไม่ได้แล้วยูไนเต็ดก็ต้องเข้าไปร่วมกับดีลสัญญาเซ็นฟรีแบบนี้แหละนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่านักเตะเหล่านี้ก็ไม่ใช่ช่วงพีคของเขาแล้วนะฮะแต่ละคนถ้าหากมันจำเป็นจริงๆก็อาจจะต้องใช้นะครับผมอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าขอให้เราปิดดีลให้ได้ก่อนแล้วกัน3คนนี้ไว้ทีหลังนะครับผมวันนี้อัปเดตก็ประมาณนี้นะฮะข่าวค่อนข้างเงียบเลยนะฮะเป็นไปในทางไม่มีดีลไหนที่จะดูแบบชัดเจนสักดีลหนึ่งนะฮะมีแค่ดีลเดียวที่โยเคเลสน่าจะไปอาร์เซนอลแล้วแต่ก็ยังไม่ here we go นะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันว่าอาร์เซนอลจะได้โยเคเลสหรือเปล่าแต่ผมว่าก็น่าจะ 99% แล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเห็นคุยข้อตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยว Visa Channel จะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ